อีสานใต้ เบ้าหลอมทางวัฒนธรรม ทวารวดีเขมรโบราณ ดินแดน อีสานใต้ แหล่งกำเนิดโกลเด้นบอยเบ้าหลอมทางวัฒนธรรม ทวารวดีเขมรโบราณ บริเวณ อีสานใต้ ของประเทศไทยพบร่องรอยความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับบริเวณทะเลสาบเขมรค่อนข้างเด่นชัด นั่นคือปราสาทหินตลอดจนโบราณสถานวัตถุเนื่องในวัฒนธรรมเขมรโบราณมากมาย ขณะเดียวกันยังมีร่องรอยวัฒนธรรม ทวารวดี จากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาปรากฏให้เห็นเช่นกัน อาจกล่าวได้ว่าในยุคโบราณพื้นที่อีสานใต้คือ เบ้าหลอมทางวัฒนธรรม คือมีทั้งวัฒนธรรมทวารวดีและเขมรโบราณ ผสมปนเปกันและพัฒนาคลี่คลายเป็นวัฒนธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำมูล แหล่งกำเนิดประติมากรรมโกลเด้นบอย Golden Boy ที่พิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทสหรัฐอเมริกากำลังจะส่งคืนไทยในเดือนพฤษภาคมนี้ รองศาสตราจารย์ ดร.ศานติ ภักดีคำ ผู้เชี่ยวชาญด้านจารึกและประวัติศาสตร์กัมพูชา ชวนแกะรอยโกลเด้นบอย โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องวัฒนธรรมแรกเริ่มในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง หรืออีสานใต้ แหล่งกำเนิดประติมากรรมสำริดโกลเด้นบอย ตลอดจนจารึกที่สัมพันธ์กับพื้นที่ดังกล่าว ในฐานะถิ่นฐานของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระ ที่มีบทบาทในการสถาปนาปราสาทสำคัญมากมายในอีสานใต้และที่ลุ่มทะเลสาบเขมร อาจารย์ศานติเล่าว่าอีสานใต้มีหลักฐานทางโบราณคดีและลายลักษณ์อักษร ที่ชี้ให้เห็นถึงวัฒนธรรมของอาณาจักรเจนละในพื้นที่แถบนี้ โดยเฉพาะศิลาจารึกของพระเจ้าจิตเสนมเหนดรวรมัน และศิลาจารึกของพระเจ้าภววรมันที่ 2 กษัตริย์อาณาจักรเจนละที่มีอายุอยู่ราวพุทธศตวรรษที่ 12 อาจอนุมานได้ว่าภาคอีสานเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเจนละมาก่อน ซึ่งนั่นหมายรวมถึงบริเวณปราสาทบ้านยางโป่งสะเดา อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ จุดที่พิสูจน์ทราบว่าคือที่ตั้งของโกลเด้นบอย ประติมากรรมสำริดที่สร้างขึ้นในอีกหลายร้อยปีให้หลัง คือพุทธศตวรรษที่ 16 อาจารย์ศานติชี้ให้เห็นว่าร่องรอยของอาณาจักรเจนละโดยเฉพาะการพบจารึกอักษรปัลลวะในอีสานใต้ ถือเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมต้นกำเนิดในพื้นที่แถบนี้ ทั้งนี้ในยุคโบราณภาคอีสานมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าดินแดนอื่นๆ เพราะเป็นแหล่งเกลือและเหล็กซึ่งถือเป็นสินค้าสำคัญของโลกยุคโบราณ กระทั่งต้นพุทธศตวรรษที่ 13 อาณาจักรเจนละแอตกออกเป็นสองส่วนคือเจนละบกกับเจนละน้ำ เชื่อว่าบริเวณอีสานใต้คือส่วนหนึ่งของเจนละบก กินอาณาบริเวณตั้งแต่ลาวใต้มาถึงอีสานใต้ มีแคว้นสำคัญคือ พวปุระ ส่วนเจนละน้ำคือบริเวณลุ่มทะเลสาบเขมรไปจนถึงปากแม่น้ำโขง ได้พัฒนาเป็นอาณาจักรเขมรโบราณสมัยพระนคร ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 แต่เจนลาบกแตกต่างออกไปอาจารย์ศานติอธิบายว่าดินแดนเจนลาบกในพื้นที่อีสานใต้ไม่มีผู้ปกครองที่มีอำนาจมาก หรือสามารถรวมตัวกันเป็นอาณาจักรรวมศูนย์ ช่วงเวลานี้เองเริ่มมีวัฒนธรรมทวารวดีจากภาคกลางของไทยแพร่เข้ามา ดังปรากฏหลักฐานเช่นเมืองเสมาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพบร่องรอยของวัฒนธรรมทวารวดีค่อนข้างเด่นชัด โดยนักวิชาการหลายท่านเชื่อว่านี่คือเป็นศูนย์กลางรัฐโบราณที่ชื่อศรีจนาสะ ทั้งนี้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 นี่เองอาณาจักรเขมรโบราณสมัยพระนครได้แผ่อำนาจขึ้นมายังพื้นที่อีสานใต้อีกครั้ง วัฒนธรรมเขมรโบราณจึงแผ่กลับเข้ามาทับซ้อนกับวัฒนธรรมทวารวดีในพื้นที่ดังกล่าว เมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือยุคนั้นจึงมีทั้งวัฒนธรรมทวารวดีและวัฒนธรรมบเขมรโบราณ อย่างไรก็ดีเมืองเสมาถือว่าตนเองเป็นรัฐอิสระ เพราะระบุในจารึกชัดเจนว่าตนอยู่นอกกัมพุชเทศ หรืออยู่นอกเขตของกัมพูชาโบราณ กระทั่งสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 แห่งอาณาจักรเขมรโบราณสมัยพระนคร จึงพบหลักฐานการทับซ้อนทางวัฒนธรรมอย่างเด่นชัดในพื้นที่เมืองเสมา คือจารึกเมืองเสมาที่กล่าวถึงพราหมณ์ยัดยอวรหาราชครูในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ได้เข้ามาสร้างและดูแลศาสนสถานในพื้นที่แล้วก็ทำจารึกต่างๆเอาไว้ อิทธิพลทางวัฒนธรรมเขมรโบราณในอีสานใต้หยั่งรากลึกยิ่งขึ้น ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ดังจะเห็นได้จากการสร้าง ปราสาทพระวิหาร ของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1